สวัสดีครับ วันนี้ลูกข้าวเหนียวได้เอาผักบุ้งลงอีกหนึ่งแปลงนะครับ 1 กิโลเท่ากันครับผม นี่ครับ ได้ปกฟางไว้แล้วครับ นี่ครับทุกคน ไม่รู้ว่า <laughs> จะหนาไปหรือเปล่านะครับ เหมือนแปลงเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้เลยครับ นี่ครับทุกคน แต่แปลงนี้จะกว้างกว่าแปลงนั้นนะครับ แต่ความยาวอาจจะไม่ยาวเท่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูไก่กันนะครับ วันนี้ลูกข้าวเหนียวไก่ลงด้วยครับ ครับทุกคน เปล่าครับ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูไก่กันด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งรดน้ำนะครับ ใส่ปุ๋ยไปด้วย ตั้งแต่วันที่ลูกข้าวเหนียวบอกนะครับ เนี่ย เขาโตขึ้นตั้งเยอะครับ 2 วันเราใส่ปุ๋ยไป สังเกตดูตรงกลางนะครับ ตรงกลางนี่ <laughs> สูงกว่าเพื่อนเลยครับ โตกว่าเพื่อนเลย เห็นไหมครับทุกคน ครับผม เดี๋ยวเราไปดูไก่กันเนาะ มีของแถมด้วยครับ วันนี้ <laughs> ได้รถมาด้วยครับ นี่ครับทุกคน รถที่ลูกข้าวเหนียวบอกว่ารักมากเนี่ย ไปเอาออกมาด้วยครับวันนี้ ยุค 90 ครับ <laughs> ไม่ได้ขี่มาตั้ง 20 กว่าปี แต่ยังแน่นนะครับ ฟิตเลยนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูไก่กันเลยนะครับ ไป ไก่บ้านเข้าไปแล้ว เห็นไหมครับทุกคน เดี๋ยวนะครับ นี่ครับทุกคน ตอนแรกเจ้าของเขาบอกจะไม่ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าไก่มันไข่แล้วครับ เขาบอกมันไข่ออกมาได้ 1 วันแล้วครับ แต่เขาเห็นว่าเป็นเจ้าประจำ เขาให้มา 10 ตัวครับ ตอนแรกลูกข้าวเหนียวว่าจะเอาสัก 30 เขาบอกว่าให้แค่ 10 ตัว นี่ครับทุกคน นู่นอีกตัวครับ นู่นครับ ตัวสวยด้วยนะครับ รอบนี้ครับ มีแต่อ้วนๆเลยครับ ก็ตัวละ 250 เหมือนเดิมนะครับ แต่เขาลดค่าหัวอาหารให้เฉยๆ เขาบอกเจ้าประจำ นี่ครับทุกคน อาจจะมืดไปหน่อยนะครับ วันนี้ทำงานทั้งวันเลย แกบอกว่าต้องรอเดือนหน้าอีกครับ ต้องรอดูนะครับ นี่ครับทุกคน สงสัยเขา แต่หัวอาหารกับน้ำก็มีแล้วนะครับ เขาคงกลัวไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านชอบเข้ามา เดี๋ยวลูกข้าวเหนียวจะปิดละ ไม่ให้ไก่บ้านเข้ามาละ ครับผม ขอบพระคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมลูกข้าวเหนียวโคราชบ้านสวน ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจนะครับ สวัสดีครับ